เรียกว่าเมื่อวันก่อนก็ทำเอา เอฟ ซี ฮือฮากันลั่นสนั่นโซเชียลเลยค่ะ กับการมารับงานออกรายการทีวีของหนุ่มแน็ก ชาลี ที่ได้ไปถ่ายรายการ Song Rider ของก้องห้วยไร่ และเบิ้ลปทุมราชค่ะ
โดยงานนี้ก็จะออกอากาศทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม แฟนคลับของแน็ก ชาลีก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ โดยงานนี้ค่ะพี่ก้องก็ได้เผยว่าเทปนี้ก็น่าจะออกอากาศประมาณช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ในไลฟ์บางช่วงบางตอนของเบิ้ล ปทุมราช ก็ได้มีการพูดถึงแน็ก ชาลีด้วยว่า จากที่ถ่ายรายการเมื่อวานนี้ ตนเองก็ใช้งานแน็ก ชาลีมาจนถึงหกโมงถึงหนึ่งทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากชาลีก็ไม่ค่อยออกจากบ้าน ก็เลยแลกกัน โดยเบิ้ลบอกว่าก็มี plan ค่ะที่จะไปหาชาลีที่บ้าน ไปย่างไก่กินและเล่นสกีกัน โดยเบิ้ลก็ยังได้เผยอีกว่าได้ชมแน็ก ชาลีในรายการ ว่าแน็ก ชาลีเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อโซเชียลมีเดียในปัจจุบันเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เบิ้ล ปทุมราชไม่มี ซึ่งแน็กก็เป็นคนที่ทำอะไรก็เป็นที่สนใจ เป็นไวรัลที่ดีมากๆ
จะมีเบิ้ล เอ เอ็ม ของแน็กชาลีไหม มีแน่นอนครับ เดี๋ยวชวน
ผมใช้งาน แน็กชาลีจนถึงหกโมงหนึ่งทุ่มนะฮะเนื่องจากมันไม่ค่อยออกจากบ้าน ก็เลยแลก แลกกันเดี๋ยวผมจะไปหาเขาที่บ้าน ไปเอาไก่ไปย่างกินที่บ้านเขาแล้วก็ไปเล่นสกีนะฮะ แน็กชาลีเมื่อวานผมได้ชมเขาผ่านรายการทีวีแล้วว่า แน็กมีอิทธิพลต่อ โซเชียลมีเดียในปัจจุบันมาก นะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ เบิ้ลปทุมราชไม่มีคือเบิ้ลปทุมราชเนี่ยมีหลายอย่าง เบิ้ลปทุมราชมีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นงาน หน้าที่การงาน หรือว่าแบบรูปแบบต่างๆที่ เอฟ ซี ตามแทบไม่ทัน แต่สิ่งหนึ่งที่เบิ้ลปทุมราชไม่มีคืออิทธิพลทางโซเชียลแบบแน็กชาลี แน็กชาลีเป็นคนที่ทำอะไรก็เป็น ที่สนใจเป็นไวรัลที่ดีมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่แน็กชาลีไม่มีอย่างเบิ้ลก็เหมือนคล้ายๆกัน พอมันได้เป็นแลกกันมันได้อยู่ด้วยกันมันมันเป็นอะไรที่ทุกคนอาจจะคิดว่ามันง่ายนะ แต่ต่างฝ่าย ต่างมีความแตกต่างก็จริงแต่มันผมว่าไม่มีใคร สามารถอยู่ในจุดแบบนี้ได้ได้ง่ายๆมันต้องมีที่มากว่าเขาจะเป็นแบบนี้ได้กว่า เบิ้ลจะเป็นแบบนี้ได้ก็ได้นั่งคุยกันหลายอย่างนะครับเมื่อวานในรายการ มันมันลงตัวพอดีพอดีอย่างในปัจจุบันพี่ก้องก็ทำงานใหญ่ เบิ้ลก็ทำงานใหญ่ แน็กก็มีอิทธิพลโซเชียลที่ใหญ่ขึ้น แต่เราก็เป็นคนธรรมดาของกันและกันมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้ตื่นเต้นในการพบเจอกัน อ่าเหมือนแบบมีความคาดหวังอะไรในตัวของกันและกันนะครั้งนั้นนะเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ทีมงานของพี่แน็กติดต่อมาให้เป็นไลฟ์ มีหลายคนถามว่าทำไมพี่เบิ้ลไม่ไปไลฟ์ขายของ กับพี่แน็กบ้างจริงๆอ่ะเขาติดต่อมาหลายครั้งแล้วครับแต่ว่า เบิ้ลน่ะทำงานพรีเซนเตอร์ประมาณเกือบสิบตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปอยู่ในไลฟ์ของของแน็กอ่ะมันจะมีสินค้าหลายตัว เบิ้ลจับไม่ได้เล่นได้ไม่สุดมันก็เลยกลายเป็นแบบแบบ เออเดี๋ยวก็ค่อยนัดไปกินข้าวดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้แต่ไม่ได้ไปทำงานนะอะไรเงี้ย เห็นจีน่าเห็นพี่ก้องอะไรไปเราก็รู้สึกแบบอยากไปอยากไปเล่นอยู่นะ แต่ไปเอาไว้เป็นแบบ เอาไว้เป็น เป็นคอนเสิร์ตปกติดีกว่า เดี๋ยวไม่แน่ meeting วันเกิดอาจจะชวนแน็กมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะชวนพี่แน็กมาด้วย ซออามาไหม ซออาคุยกันเมื่อล่าสุดเมื่อวันซืนเห็นน้องบอกว่า ตอนนี้น้องต้องทำเรื่องของ วีซ่าแล้วก็อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเป็นไอ เอาไว้ทำงานในกรุงเทพอะไรเงี้ยจริงๆผมมีโอกาสจะได้ช่วยอยู่
เทพ ตลาด
จะได้ช่วยเรื่องไอ้บริษัทรองรับให้น้องแต่ว่าข้อมูลมัน
ติปะ
ข้อมูลผมมันไม่พอ
ทำไมมา
ก็เลยแบบบอกน้องกับคนในกลุ่มแอดมินน้องว่าเดี๋ยวจะรอช่วยในส่วนที่พอจะช่วยได้แต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลที่ เอ่อที่ซออาส่งมาผมยังทำให้น้องแบบ ได้ไม่เยอะพอสมควรจริงๆก็ติดต่อกันปกติ ครับผม Work permit อ่าประมาณนั้นนะ จริงๆผมว่าซออาควรจะมาเป็นคนที่ทำงานที่ไทยได้แล้วอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นซออาไซตามะต่างๆเวลาที่แบบ มีงาน influ มีงานโซเชียลมีเดียเห็นไหมอย่าง พี่จองพี่คันเนี่ยของพี่จูดี้อย่างเงี้ย พอมันมีพื้นที่ที่เขา ได้ทำอย่างโซอาชอบถ่าย YouTube นี่ผมว่าน้องน่าจะแบบ ต้องมีไว้ เวลามีคนจ้าง เพราะว่าแฟนมินตา เพลงไอ้ขวัญ ชอบมากขอบคุณครับ ลูกของลุงอะนะ อยากให้ลุงมีเมีย ประเทศอะไร
ไทย
ทำไมถึงชอบประเทศไทย
เพราะว่าพูดไทยเก่ง
สวัสดี พูดไทยชอบพูดไทยเก่งอ๋อลุงต้องหาเมียก่อน เมียลุงต้องหน้าตาแบบไหน
หน้าตาแบบ ป้าแคลรี่
มินตังไม่ได้ดูข่าวอะไรเลยเหรอ เออ บาเคลลี่เขาทำงานอยู่ เขาเป็นแอร์โฮสเตส เขาทำงานอยู่ต่างประเทศ เราอย่าไปเอาเข้ามาดึงเข้ามาพาดพิงเดี๋ยวตำรวจจับนะดราม่านะ รู้จักเปล่า หืม เราต้องพูดไม่ได้ เออพูดตลกได้อยู่เข้าใจเปล่า เดี๋ยวเขาฟ้องนะ หืม รู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตลุงไหม เคยเห็นข่าวอะไรลุงในโซเชียลไหม ส่วนใหญ่ที่มินตาเห็นคืออะไร หืม
ด
หืม
ด
ลุงตด ลุงตด แล้วมุมมองความรักล่ะ อืม ณ ณ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้หลายอย่าง มันก็ยังรู้สึกขาดอะไรบางอย่างนะ ถ้าความมีความรักที่ดีแล้วมัน มัน success แล้วมันมันมันเป็นการเชื่อมโยงมามาสู่กำลังใจที่ดีในการทำงาน ก็อยากมีครับ อืม แต่ถามว่าณตอนนี้ให้รีบกับการที่จะต้องมี มีความรักไหม มันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นฮะว่ายังรู้สึกว่าแบบ เวลาที่ไปในแวดล้อมที่มันโสด มันก็ไปเจอผู้นั้นผู้นี้ มันก็ มันก็ยังมีความแบบ เขินได้ง่ายอะไร ก็คือเป็นเคมีสาธารณะ มันก็ยังมีโอกาสได้แบบเรียนรู้พบเจอผิดถูก สุขทุกข์บ้างร้องไห้ได้บ้าง ถ้าถามในมุมของ สรุปโสดบ่เนี่ย เอาจะบ่ฮู้ว่าข่อยโสดบ่ จะไปอยู่ไสมาย่าย ใช่พอให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ เบิ้ลบีผม เสื้อเบิ้ลปทุมราชครับ สามารถสั่งจองได้ครับ ตามเพจเบิ้ลปทุมราช
ชาลีน่าจะออกอากาศเดือนเมษา
อืม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ